การส่งทหารสยามไปปราบกลุ่มจีนฮ่อที่รุกรานดินแดนในประเทศลาว ซึ่งเป็นรัฐในอารักขาของสยาม เกิดขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หรือสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุการณ์การปราบจีนฮ่อ จีนฮ่อ หมายถึง กลุ่มชนจีนมุสลิมจากมณฑลยูนนานของจีน เรียกว่า ฮ่อ ที่อพยพหนีภัยสงครามไท่ผิง และสงครามฝิ่น ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เข้ามาในภูมิภาคอินโดจีน ซึ่งบางส่วนได้ก่อกบฏ และปล้นสะดม ในพื้นที่ลาวตอนเหนือ รวมถึงหลวงพระบางและเวียงจันทร์ จีนฮ่อ เริ่มรุกราน และสร้างความวุ่นวายในเขตลาว ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเข้าปล้นสะดมหมู่บ้าน และขัดขวางการปกครอง ของเจ้าผู้ครองนครในลาว สยามจึงมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อดินแดนในอารักขา และมีการจัดทัพไปปราบปรามจีนฮ่อในหลายครั้ง การปราบจีนฮ่อเกิดขึ้นสามครั้งในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าได้แก่ ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า สาเหตุ จีนฮ่อ เริ่มก่อเหตุปล้นสะดม และยึดพื้นที่ในเขตลาวเหนือ รวมถึงเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ผู้บัญชาการ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ชุ่มบุญนาค ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในขณะนั้น ส่งกองทัพจากกรุงเทพมหานครขึ้นไปยังลาว แต่การปราบครั้งนี้ไม่สำเร็จ เนื่องจากทหารสยามขาดความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ และถูกจีนฮ่อโจมตีตอบโต้ ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม สาเหตุ จีนฮ่อ ยังคงก่อความวุ่นวายในเขตลาวเหนือ และลามถึงหลวงพระบาง ผู้บัญชาการ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิม แสงชูโต นำทัพไปปราบที่เมืองหลวงพระบางและเมืองซำเหนือ ผลลัพธ์ ทหารสยามสามารถปราบปรามกลุ่มจีนฮ่อได้สำเร็จบางส่วน แต่กลุ่มฮ่อยังหลบซ่อนตัวในพื้นที่เขตภูเขา ครั้งที่สาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า สาเหตุ กลุ่มฮ่อที่เหลือรวมตัวกัน และกลับมาปล้นสะดมอีกครั้ง ผู้บัญชาการ พระยามหาอำมาตยาธิบดี ชื่นกัลยาณมิตร นำทัพหลวงปราบฮ่อจนสงบในที่สุด ผลลัพธ์ การปราบครั้งนี้สามารถกวาดล้างจีนฮ่อในลาวได้อย่างเด็ดขาด และกลุ่มฮ่อที่เหลือถูกขับไล่ออกจากดินแดนสยาม สถานะการปกครองในลาวช่วงนั้น เจ้าผู้ครองนครหลวงพระบาง ในช่วงเวลานั้น หลวงพระบาง เป็นนครรัฐในอารักขาของสยาม มีเจ้ามหาชีวิตโอรสสว่างวงศ์ ต่อมาคือเจ้ามหาชีวิตสุริยวงศ์ เป็นผู้ปกครอง ลาวตอนเหนือ หลวงพระบาง และลาวตอนกลาง เวียงจันทร์ อยู่ภายใต้การอารักขาของสยามโดยตรง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการรักษาอธิปไตยเหนือรัฐในอารักขาอย่างลาว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งกองทัพไปปราบจีนฮ่อหลายครั้ง โดยเฉพาะครั้งที่สองและสาม ซึ่งเป็นการปราบที่ประสบความสำเร็จ ผลกระทบ หนึ่ง การยืนยันอำนาจของสยามในลาว การปราบจีนฮ่อ ช่วยให้สยามยังคงควบคุมลาวเหนือและลาวกลางไว้ได้ แม้จะเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกในยุคล่าอาณานิคม สอง ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับสยาม การปราบจีนฮ่อ ทำให้ลาวต้องพึ่งพาสยามในการปกป้องอาณาเขตและรักษาความสงบ สาม การลดอิทธิพลของกลุ่มโจร จีนฮ่อถูกขับไล่จนหมดสิ้นจากภูมิภาค สรุป เหตุการณ์ปราบจีนฮ่อในลาว เป็นหนึ่งในบทบาทสำคัญของสยาม ในการปกป้องดินแดนในอารักขา และรักษาอธิปไตยเหนือภูมิภาคอินโดจีน ในช่วงที่มหาอำนาจตะวันตกพยายามแผ่อิทธิพลเข้ามา การดำเนินการในครั้งนี้ ยังแสดงถึงความเข้มแข็งของระบบการทหารของสยาม ในยุคต้นของการเผชิญหน้ากับความท้าทายจากภายนอก